หวัดลำพูนค่ะก็ได้จัดงาน UMONG Coffee and Tree ส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของตำบลอุโมงค์ค่ะ นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดโครงการกาแฟกับต้นไม้ครั้งที่ 4 ซึ่งเป็นโครงการที่เทศบาลตำบลอุโมงค์ค่ะได้เห็นความสำคัญของกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ทำร้านกาแฟเสริมสร้างความเข้มแข็งของธุรกิจและเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของตำบลอุโมงค์ช่วยฟื้นคืนเศรษฐกิจชุมชนที่ผลจากการท่องเที่ยวจะทำให้รายได้ของคนในชุมชนนั้นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
สำหรับงาน UMONG Coffee and Tree นะครับเป็นการนำเสนอการท่องเที่ยวทางเลือกรูปแบบการดื่มกาแฟและต้นไม้นะฮะและอาหารพื้นถิ่นที่หลากหลายของตำบลอุโมงค์ให้กลับมาคลึกครื้นส่งเสริมและต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้แก่คนในท้องถิ่นครับโดยได้รับความร่วมมือจากกลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่และผู้จำหน่ายสินค้าชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมประกอบธุรกิจด้านกาแฟต้นไม้และผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ได้มีพื้นที่ในการกระจายสินค้าจากชุมชนนะครับสู่ผู้บริโภคส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากในชุมชนเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวของชุมชนอุโมงค์ทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่ที่เอื้อต่อการพัฒนาอาชีพสังคมวัฒนธรรมและการส่งเสริมให้ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้วยครับ
ขอกาแฟก็เรียนเชิญนะคะ
ครับ
น่าชมน่าไปแล้วก็น่าไปชิมมากๆเลยนะคะที่อุโมงค์ลำพูนนี่เองค่ะ